สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคาบที่ 11 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันในเรื่องการแทรกสอดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงอูดอีดอูดอีดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คนงานตรงนี้เขาก่อสร้างอยู่นะครับ ครั้งที่แล้วเราไปเรียนเรื่องการแทรกสอดแล้วนะครับ ว่าการแทรกสอดเนี่ยมันก็จะมีริ้วของการแทรกสอดอยู่ใช่ไหมครับ เวลาวาดนะครับ เราก็จะวาดเป็นแนวแบบนี้เนาะ เราวาดแค่ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้เป็น A0 นะครับ A1 A2 A3 แล้วเราก็วาดแทรกระหว่างตรงกลางตรงนี้นะครับ N1 N2 N3 นะครับ โดยแหล่งกำเนิดเนี่ยนะครับ ก็จะมีประมาณตรงนี้ S1 กับ S2 นะคะ วิธีการหา path difference เนี่ยก็คือวิธีตรงๆก็คือเอาจับมาลบกันเลยนะครับ นะ ลบกันแล้วมันก็ถ้าเป็นตำแหน่งของปฏิบัติเนี่ยมันก็จะเป็นจำนวนเต็มเนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งของบับนะครับ บับจะลงด้วยจำนวนครึ่งนะคะ เราสามารถประมาณได้นะครับ โดยใช้สูตรนี้ d sin theta นะคะ เท่ากับ n lambda โดย d คือระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดนะครับ ระยะห่างของแหล่งกำเนิด R พัน แล้วก็เซตานะครับ เซตาก็คือมุมนะครับที่เบนจากแนวกลางนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 16 นะครับในเรื่องของการแทรกสอดนะครับ นักเรียนควรจะต้องวาดนะครับ วาดรูปแบบที่ครูวาดตะกี้นะคะ เราจะได้มองเห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นทำโจทย์ก็ทำใจสบายๆก่อน แล้วค่อยตีความทีละตัว แล้วก็ดูว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ แล้วค่อยย้อนกลับไปนึกสูตรที่เราต้องใช้นะครับ ข้อที่ 16 มี 3 ข้อย่อยใช่ไหมครับ ครูให้เวลาสักประมาณ 3 นาที แหล่งกำเนิด 5,000 ห่างกัน 10 อันนี้คือ lambda นะครับ เท่ากับ 2.5 เซนติเมตรนะครับ โอเค วิธีการเช็คนะครับก็คือเราหา path difference เนาะแล้วดูว่านะครับจำนวนเนี่ยมันเป็นจำนวนเท่าของ lambda หรือมันเป็นจำนวนครึ่งของ lambda นะคะที่เราจะใช้ก็คือสูตร S1 P ลบ S2 P นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นบับหรือปฏิบับนะครับ เราก็ยังไม่ต้องแทนสูตรเนาะว่ามันเป็น n lambda หรือมันเป็น n ลบ1ส่วน2 lambda นะครับ วิธีการก็คือให้นักเรียนติดตัวแปรไว้ก่อนนะ โดยมากเราจะนิยมติดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น lambda นะคะอ่ะนะครับอ่ะแทนค่าไปเลยก็เป็น 12 ลบ 17 เนื่องจากมันเป็นเซนติเมตรหมดนะครับ เราก็ใช้ให้เหมือนกันทั้งสมการนะคะ ก็จะได้ 5 ส่วนด้วยนะคะ 2.5 มันคือเลขนะคะ 2 แสดงว่าเป็นแนวเลยครับ ปฏิบัติแน่ เพราะเป็นจำนวนเต็มนะครับ ปฏิบัติที่ 2 นะครับ หรือเราจะเขียนย่อๆว่าเป็นแนว A2 ก็ได้ อ่ะ ต่อมาดูข้อขอไข่ ทำแบบเดิมเลยครับ เอา 14.5 ลบด้วย 15.75 นะครับ ใส่กล่องไว้ก่อนเป็น lambda lambda ก็จะเท่ากับ 1.25 ส่วนด้วยอะไรคะ 2.5 นะครับ ก็จะได้เป็น 0.5 แบบนี้แสดงว่าเป็นแนวอะไรชัวร์ๆเลย เป็นแนวบับนะครับ บับที่เท่าไหร่ ลองดูนะ ถ้าตรงนี้เป็น 0.5 แสดงว่าเราต้องแทน n เป็น 1 ถูกไหมครับ เมื่อแทน n เป็น 1 แปลว่าอันนี้เขาเรียกว่าบับที่ 1 หรือเราจะเรียกว่า n ห้อย 1 แบบนี้นะคะ อีกข้อหนึ่งนะครับ อันนี้แก้แล้วกันให้มันเป็นจุด C นะครับ A B C เนาะ โอเคนะครับ 16 กับ 24 เหมือนเดิม 16 ลบ 24 ลำดับตรงนี้เป็น 2.5 กล่องสี่เหลี่ยมของเราก็จะเป็นนะคะ 8 ส่วนด้วย 2.5 เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเอา 8 หารด้วย 2.5 นะครับ มันได้เท่ากับ 3.2 ซึ่งมันไม่เป็นจำนวนเต็มแล้วก็ไม่เป็นจำนวนครึ่งด้วยนะครับ แสดงว่า ไม่นะคะ ไม่ได้อยู่ ใน แนว บับ หรือ ปฏิบัติ โอเคนะคะ การที่มันไม่ได้เป็นจำนวนเต็มหรือจำนวนครึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือมันอยู่แนวจุดอะไรก็แล้วแต่สักจุดหนึ่งนะครับ มันไม่อยู่ในแนวบับหรือปฏิบัตินะครับไปดูต่อข้อที่ 17 นะครับ ข้อที่ 16 เมื่อกี้เนี่ยเป็นการทบทวนนะว่าการหาตำแหน่งบับของปฏิบัติเป็นยังไง ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มมาประยุกต์มากขึ้นนะครับ เริ่มมีอัตราเร็วนะคะ มาเกี่ยวข้อง โอเค ข้อนี้นะครับ ให้เวลา 3 นาทีแล้วกัน นะอ่านโจทย์สบายๆนะครับ วิเคราะห์ก่อนว่ามีตัวแปรอะไรบ้าง จำเป็นต้องวาดรูปก็วาดนะคะ สำคัญคือต้องดูหน่วยให้ดีนะครับ โอเคนะครับ ข้อที่ 1 ถามว่า x เนี่ยจะอยู่บนแนวเสริมหรือแนวหักล้างที่เท่าไหร่ คำว่าแนวเสริมก็หมายถึงเป็นแนว A นะครับ หรือปฏิบัติ ส่วนแนวหักล้างก็คือแนว N นะครับ วิธีการเช็คว่าเป็นแนว A หรือเป็นแนว N ก็เริ่มจากนะครับ S1 P ลบ S2 P นะครับ เท่ากับ เราใส่กล่องไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอยู่แนวไหนนะคะ ก็เอา 19 ลบ 25 เอ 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 ข้อนี้ติดตัวไหนที่ยังไม่รู้คะ แลมด้าใช่ไหมคะ นี่ต้องแอบมาหาแลมด้าก่อน เราหาแลมด้านะครับ เราหาจาก v เท่ากับ f แลมด้า แลมด้าก็จะต้องเอา v ส่วนด้วย f นะครับ v นะครับคือ 40เราจะใช้ 40 ก็ได้นะครับ แต่เราต้องรู้ว่าหน่วยของแลมด้าเนี่ยมันต้องเป็น cm นะครับ ส่วนด้วย 100 แลมด้าก็จะเท่ากับ 0.4 เซนติเมตรนะครับ โอเคนะ ตัวนี้เป็น 0.4 ก็จะได้ว่าแลมด้านะครับ เท่ากับ 6 ส่วนด้วย 0.4 นะครับ มันได้ออกมาเป็น 15 ซึ่ง 15 เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นเนี่ยอยู่แนวอะไรแน่ แนวเสริมนะครับ ที่ 15 เขาบอกว่าแนวเสริมแล้วก็ต้องตอบให้ตรงชื่อที่เขาบอกนะคะ หรือว่าเป็นตำแหน่ง A อะไรคะ A 15 นะครับ โอเค มาดูข้อ 2 นะครับ ข้อขอไข่ ข้อ 2 ถามว่าจำนวนบับและปฏิบับที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็นโจทย์ concept ใหม่นะครับ คือ concept ที่เราจะใช้หาแนวบับหรือปฏิบับทั้งหมดนะคะ นักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือว่า โดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติแล้ว ตรงนี้เป็น S1 นะครับ S1 S2 นะครับ เวลาจะเกิดแนวบับหรือปฏิบับเนี่ยนะคะ ตรงกลางเป็น A0 นะ A1 A2 A3 ไล่ไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้เป็น N1 N2 N3 นะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาจะเกิดแนวเนี่ยนะครับ มันต้องไล่เกิดมาจากแนวริมก่อนนะครับ เนาะ พอเกิดมาปุ๊บแนวก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับ มันจะเริ่มเกิด A1 ก่อนนะครับ เกิด A2 ตามมา เกิด A3 ตามมา อาจจะเกิด A4 ก็ได้นะครับ ถ้าเกิด A4 ปุ๊บมันจะเริ่มเกิดที่ขอบตรงนี้ก่อน การที่มันเริ่มเกิดที่ขอบหมายความว่ามันเบนไปจากแนวกลางเป็นมุม 90 องศา นะครับ โอเคไหม แนวกลางคือมุมตรงนี้ปะนี่คือมุมตรงนี้ ถ้าเกิดมันเริ่มเกิดที่ขอบจะต้องเบนเป็น 90 องศานะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก่อนคือ หา ต้องหาแนวนะครับ ที่อยู่ ไกล ที่สุด ต้องหาแนวที่อยู่ไกลที่สุดก็คือมันจะเริ่มเกิดที่ขอบก่อนเซตาจะเป็น 90 ดังนั้นข้อนี้จะใช้สูตร S1P ลบ S2P ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องใช้สูตรที่มีมุมด้วยนะครับ สูตรนั้นก็คือมุม สูตรว่า d sin เซตานะครับ เท่ากับกล่องไว้ด้วย lambda คือเราไม่รู้อีกนะครับว่าแนวที่อยู่ไกลที่สุดเนี่ยมันเป็นแนวบับหรือปฏิบับนะคะ ลองคิดเองมาก่อน 1 นาทีนะคะ หาให้ได้ก่อนว่าแนวที่อยู่ไกลที่สุดเนี่ยเป็นแนวอะไร ข้อนี้ให้ดีมาแล้วเป็น12 เซนนะคะ ไซน์นี้ก็คือไซน์90 แลมด้าคือ 0.4 4นะครับ ก็จะได้เป็น 30 ดังนั้นนะครับ แนว ไกล สุดนะครับ แนวไกลที่สุดก็คือจะเป็นตำแหน่ง แนวปฏิบัตินะครับที่ 30 ดังนั้นนะครับ จำนวน แนวนะครับ แนวปฏิบัติ หรือแนว A เนี่ยนะคะ มันก็จะต้องมี 30 เนี่ยสองข้างใช่ไหมครับ ก็เอา 30 คูณ 2 แต่อย่าลืมว่ามันมีแนวตรงกลางด้วยก็คือ A0 นะครับ ดังนั้นก็จึงได้เป็น 61 แนวนะครับ แล้วก็แนวบับ ไม่มีตรงกลางเนอะก็จะได้เป็น 30 คูณ 2 นะครับ เท่ากับ 60 แนวนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมามาดูตัวอย่างที่ 18 นะครับ ข้อนี้ก็ให้เวลา 2 นาที อ่านโจทย์แล้วก็นะครับทำใจสบายๆเนาะเขาบอกว่านะครับ P เป็นจุดที่เกิดจากการแทรกสอดแบบเสริมกันจุดที่ 2 โอเคนะครับ แสดงว่า P ตัวเนี้ยจะต้องเป็นแนวอะไรคะ A2 แน่ๆ อยากทราบว่ามุมที่เบนจากแนวกลางเป็นมุมเท่าไหร่ อยากทราบมุมเซตาตัวนี้นะคะ สูตรเดียวที่เราใช้ก็คือสูตรที่มันมีมุมนะครับ ก็คือมีสูตรว่า d sin ใช่ไหมครับเซตาอันนี้รู้แล้วด้วยว่ามันเป็นเสริมกันก็ต้องใช้เป็น n lambda นะครับข้อนี้เนี่ยไม่ได้ให้ x มาใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องติดไว้นะครับว่าตรงนี้เป็น x นะครับ n ในที่นี้ก็คือ 2 นะครับ lambda ก็ไม่ได้ให้มา โอเค ข้อนี้ต้องติดไว้ละนะครับ sin เซตาก็จะเท่ากับ2 lambda ส่วน x นะครับ เวลาเราตอบมุมที่เราไม่สามารถหาค่าได้เนี่ย ก็ต้องตอบอยู่ในรูป arc sin นะครับ ก็จะต้องเป็น sin ยกกำลังลบ1 2 lambda ส่วน x แบบนี้นะคะนะครูให้แง่คิดไว้นิดนึงเวลาหนูสอบเนี่ยนะครับ ถ้าอันไหนเป็นอัตนัยเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวแปรบางตัวเนี่ยมันแทนแล้วมันคิดเลขไม่ลงตัวอย่างเช่นค่าพายอะไรแบบเนี้ยนะครับนักเรียนติดไว้เลยนะคะ ติดไว้เลย อย่าไปพยายามแทนจนบางทีเราแทนแล้วเลขเป็นแบบไกลมากนะเรียนนะเวลาตรวจข้อสอบครูก็ตรวจยากด้วยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเลขที่เรียนคิดเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าบางทีคิดแล้วไปไกลเลย แต่ถ้าหนูติดพายไว้เนี่ยครูก็จะพอมองภาพออกนะครับนะถ้าอะไรที่มันแทนแล้วแบบว่าเลขมันออกทะเลไปเยอะเนี่ยเราติดตัวแปรไว้นะคะอ่ะไปดูต่อครับ ข้อนี้นะคะก็ ให้เวลาสัก อันนี้เป็นโจทย์แนวใหม่เหมือนกันนะ ให้เวลาสัก3นาที ทำใจโล่งๆก่อนนะครับ ไฮไลท์คือข้อนี้นะครับเขาอยากทราบว่ามีแนวปฏิบัติ ตัดแนว S1P ที่ตั้งฉากกับ S1 S2 กี่แนวนะครับ แนวปฏิบัติ ตัดกี่แนว แสดงว่าเราจะต้องหาแนวที่มันตัดแบบนี้ ที่ไกลที่สุดกูให้เป็นแนว AN แล้วกันนะ นะครับต้องหาว่าแนวปฏิบัติที่ไกลที่สุดคือแนวใด อ่ะโจทย์แบบนี้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับการหาแนวปฏิบัติที่ไกลที่สุดเนี่ยนะครับเราต้องให้เซตาเป็นเท่าไหร่คะ90ก็ลุยเลยนะครับ ก็จะได้ว่าเป็น d sin เซตานะครับเนื่องจากเป็นตำแหน่งปฏิบัติ ก็เป็นจำนวนเต็มนะ n lambda นะครับ โอเคข้อนี้ lambda ไม่ได้ให้มาใช่ไหมครับแอบไปหานิดนึง lambda เท่ากับ v ส่วนด้วย f นะครับ v คือเท่าไหร่เอ่ย10 f คือ20 lambda จะได้เป็น 0.5 เมตรนะครับ โอเค d ข้อนี้ให้มาเป็น2นะครับ sin คือ90 ดังนั้น n ก็จะได้เป็น 4 นะครับ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนว A4 ดังนั้นก็ มีแนวนะครับ มีแนวปฏิบัติ ที่ ตัดแนวนะครับ S1P อยู่นะครับ 4 แนวด้วยกันนะครับ อยู่ 4 แนวด้วยกัน โอเคไหมทันไหมคะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวครูให้หนูไปดูการบ้านข้างหลังนิดนึง แล้วก็ลองเปิดโจทย์ดูเองนะครับ ถ้าทำได้ก็ทำเองนะ บางทีไม่ต้องรอให้ครูสั่งด้วยนะคะ อันนี้นะครับ เป็นคาบที่ 11 นะ ก็มีข้อ 35 ทำได้นะคะ 33 อันนี้ทำได้ 32 ก็ทำได้นะคะ โอเคนะครับ 3 ข้อนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคาบหน้าครับ สวัสดีครับ